ที่สุดของความเสียดายนะครับคือตายไปแล้วใช้เงินไม่หมดแต่ที่สุดของความสลดคือใช้เงินหมดแล้วไม่ตายสวัสดีทุกท่านนะครับผมครูกอล์ฟนะครับปัจจุบันผมรับราชการครูอยู่ที่จังหวัดพังงานะครับผมนะครับก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เรียกว่าใช้ชีวิตนะครับตามรูปแบบแบบแผนนะครับของคนทั่วๆไปก็คือเรียนจบนะครับและก็หางานทำนะครับผมนะครับก็มีโอกาสนะครับหลังจากเรียนจบเนี่ยก็ได้เข้าไปสอบบรรจุรับราชการเป็นครูนะครับเป็นคนพัทลุงนะครับแล้วก็ไปได้บรรจุรับราชการอยู่ที่จังหวัดพังงานะครับหลังจากนั้นผมก็ทำงานมาเรื่อยๆครับเป็นคนหนึ่งที่ทำงานมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับจุดเปลี่ยนของเรานะครับก็คือแต่ก่อนเนี่ยผมเคยคิดว่าถ้าผมเนี่ยเรียนจบนะครับแล้วผมเนี่ยเข้าไปทำงานมีเงินเดือนเดือนละ 15,000 เนี่ยชีวิตก็น่าจะโอเคแล้วชีวิตก็น่าจะดีแล้วและถ้าเรามีโอกาสได้รับราชการนะครับชีวิตของเราก็น่าจะมั่นคงและโอเคอยู่แล้วแต่พอเรานะครับมีโอกาสได้ใช้ชีวิตกับยุคของเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับทำให้ปรากฏว่าเงินเดือนนะครับ 15,000 บาทนะครับมันจึงรู้สึกว่าไม่ค่อยจะเพียงพอต่อการใช้จ่ายยิ่งเรานะครับมีภาระค่าใช้จ่ายหรือว่าภาระเพิ่มขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นการผ่อนรถนะครับการจ่ายค่าโน่นค่านั้นค่านี่เพราะเราเป็นคนหนึ่งที่มีค่ามากๆนะครับก็เลยทำให้นะครับรายได้ของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะมีจำกัดกับการใช้เงินและนะครับหลายๆครั้งเราก็จะอยู่กับการจำกัดว่าทำอะไรก็รอเงินเดือนออกทำอะไรก็รอเงินเดือนออกอะไรก็รอเงินเดือนออกใครเป็นแบบนั้นเหมือนผมบ้างครับก็เลยมองหาอะไรทำนะครับเพราะไม่อยากให้รอจนเงินเดือนออกเพราะบางครั้งบางเดือนนะครับวันที่เงินเดือนออกคือวันที่เงินเดือนเนี่ยใกล้จะหมดด้วยครับทุกคนผมอยู่ในวงจรนี้ครับอยู่เรื่อยๆอยู่เรื่อยๆจนวันนี้ผมอยากจะมองหาอะไรทำนะครับจนผมมาเล่น Facebook แล้วก็เจอกับเพื่อนๆนะครับที่รุ่นราวคราวเดียวกันเห็นเขาประสบความสำเร็จเห็นใน TikTok นะครับเขาสำเร็จมากขึ้นเขาทำอะไรกันผมก็เลยเข้าไปศึกษาและปรากฏว่าเขาทำธุรกิจออนไลน์กันนะครับผมก็เลยก้าวเข้าไปนะครับในการทำธุรกิจออนไลน์บ้างแต่หลายๆแบรนด์นะครับเขาก็บอกว่าน้องอยากสำเร็จใช่ไหมน้องเปิดบิลเลยอยากสำเร็จใช่ไหมน้องเปิดบิลเลยก็เปิดบิลไปเปิดบิลมาบางแบรนด์เริ่มต้นที่เปิดบิลหลักพันขยับไปหลักหมื่นและก็เปิดบิลเปิดไปมาเรื่อยๆจนถึงหลักแสนนะครับและวันที่ต้องเปิดบิลหลักแสนทุกคนรู้ไหมครับมันจึงทำให้เรานะครับรู้สึกว่าการขายของออนไลน์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวมากๆหลายๆคนนะครับครอบครัวอาจจะต้องแบบแตกแยกกันไปหลายๆคนนะครับอาจจะต้อง กู้หนี้ยืมสินมานะครับเพื่อในการขายของออนไลน์จนวันนี้นะครับผมก็เลยมองว่าอยากจะสำเร็จในวงการออนไลน์มันจะมีสักเครื่องมือหรือมันจะมีสักธุรกิจไหมครับที่เรานะครับสามารถสำเร็จได้มันจะมีสักธุรกิจหรือเปล่านะครับที่มีระบบการสอนงานจริงๆที่จะเปลี่ยนเรานะครับจากคนทำงานประจำคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำออนไลน์ให้สำเร็จได้จนผมมาเจอกับธุรกิจ Droprich นะครับซึ่งเจ้าของก็คือบอสกุมภาปุยฝ้ายมาเจอผลลัพธ์ของพี่กีต้านะครับเป็นคนลาวที่เข้ามาทำธุรกิจ Droprich แค่เดือนกว่าๆจากคนนะครับที่มีเงินติดบัญชีอยู่171 บาทสามารถสร้างเงินล้านได้ในระยะเวลา1เดือนผมก็เลยเข้ามาศึกษา Droprich เป็นธุรกิจที่มีระบบการสอนจากบอสกุมภานะครับที่ดีมากๆจนเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนความคิดผมเปลี่ยนพลังงานผมเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายผมนะครับจนผมตัดสินใจลงมือทำและทุกคนเชื่อไหมครับจากเงิน 2-3 พันมันพัฒนามาเป็นรายได้วันละ 3,000 บาทวันละ 5,000 บาทวันละ 8,000 บาทวันละ 10,000 บาทวันละ 20,000 10,000 10,000 และพีคสุดผมมีรายได้ 25,000 บาทต่อวัน จนระยะเวลา 40 กว่าวันที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ผมรับรายได้รวมจาก Droprich มากกว่า 400,000 บาทครับทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราทำให้เราได้ผลลัพธ์เยอะแยะมากมาย และชีวิตเราก็เปลี่ยนไปชีวิตก็พลิกไปในระยะเวลาสั้นๆครับ วันนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าใครที่กำลังมองหาโอกาสดีๆ ใครนะครับที่กำลังมองเห็นหลายๆคนประสบความสำเร็จ และเราอยากจะเป็นคนนั้นบ้าง ใครที่กำลังมองหาโอกาสที่คนต้นทุนธรรมดาธรรมดาแบบเรา ผมบอกเลยว่าวันนี้ Droprich คือทางลัด Droprich นะครับคือบันไดเลื่อน Droprich คือโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตผมในปี 2564 ในปีนี้เลยครับ วันนี้อยากบอกทุกคนว่าโอกาสนะครับ ถ้าคนทุกคนมองเห็นและคว้ากันทุกคนเขาไม่เรียกว่าโอกาส แต่ถ้าวันนี้นะครับใครบางคนกำลังมองเห็นและใครบางคนกำลังเพิ่งก้าวเข้ามาทำนะครับเขายังเรียกว่าโอกาสอยู่ครับ โอกาสก็เหมือนไอติมไม่กินก็ละลาย สวัสดีครับ